สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมEP นี้ก็เป็น EP ที่ 303 แล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละ150 บาทครับผมพร้อมจัดส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ2องค์ก็ลดเหลือ200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าแจ้งเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลย เอาวันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงพอดีมีช่างมาก่อสร้างอยู่ข้างบ้านนะพี่นะอาจจะเสียงรบกวนนิดนึงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยก็จะเป็นชุดหลวงพ่อวันนะพี่นะวันนี้ได้ชุดหลวงพ่อวันมาประมาณ4เหรียญเลยเป็นรุ่นอายุวัฒนะนะพี่นะเนี่ย เป็นรุ่นอายุวัฒนะครับผม86นะมีทั้งเหรียญต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดเห็น เจ้าของเขาบอกว่า มีเป็นแจกนะพี่นะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะพอดีแกบอกว่าได้แจกมาแบบว่าที่ไม่ต่อโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย คือว่าได้แจกมานี่ผมก็ไม่รู้นะพี่นะแต่เห็นเหรียญสวยคมชัดดีนะครับผมนี่องค์นี้รายการที่1นะครับนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์และโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนี่จะเป็นรุ่นอายุวัฒนะ86นะครับ168นั้นเนี่ย นี่หลวงพ่อวันนะ นี่ฉลองอายุ86 2 กันยา2563นะหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับผม นี่องค์นี้จะไม่มีโค้ดนะเนี่ย นะครับ เนี่ยองค์นี้หมายเลข1นะครับผมนี่หมายเลข1ต่อไปเป็นหมายเลข2หมายเลข2นี่ก็ไม่มีโค้ดเหมือนกันนะ นี่ครับ เนี่ยองค์นี้หมายเลข2ผมได้มาเป็นชุดเลย นี่ครับ นี่ หมายเลข2นะครับผม นี่ครับ นี่ นะองค์นี้หมายเลข2ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข3ในองค์นี้หมายเลข3นี่จะมีโค้ดนะพี่นะนี่มีโค้ด นะครับ นี่ นะครับ นี่ครับองค์นี้จะมีโค้ด4733นะครับผมนี่4733นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้เลขโค้ด4733นะพี่นะองค์นี้หมายเลข3ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข4นะครับหมายเลข4นี่ก็มีโค้ดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่เลขโค้ด2655นี่ครับ นี่องค์นี้เลขโค้ด2655นะครับผมองค์นี้หมายเลข4นะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดหมายเลข5นี่เป็นเหรียญเขาเรียกพญาไก่แก้วนะพี่นะปี63อันนี้น่าจะเป็นเนื้อโซน 2K นะพี่นะ เนี่ย เป็นเหรียญพญาไก่แก้วปี63นะเลขโค้ด6991นะครับ นี่น่าจะเป็นโซน 2K นะครับแบบเนี้ย นะครับ เนี่ยองค์นี้หมายเลข5นะครับผม นี่ครับหมายเลข5ต่อไปเป็นหมายเลข6ก็จะเป็น หลวงพ่อโตนะพี่นะแต่เขาเคลือบอะครับเนี่ยเห็นไหม เคลือบเหมือนขุนแผนเคลือบเลยนะครับเนี่ย องค์นี้หมายเลข6นะครับ เนี่ย เป็นหลวงพ่อโตนะครับผม เนี่ยเป็นหลวงพ่อโตเคลือบนะครับ เนี่ย นะครับองค์นี้หมายเลข6ต่อไปเป็นหมายเลข7นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะแต่จะออกวัดห้วยเขน องค์นี้พิเศษตรงที่ว่าหลังจานนะได้มา2เหรียญเลยครับผมคุณอาเขาเก็บไว้2เหรียญเลยนี่ตรงพิเศษด้านหลังปกติจะเป็นยันปกตินะแต่อันนี้จะเป็นหลังเรียบแล้วก็จานนะครับออกวัดห้วยเขนปี54นะครับผมนี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แต่ไปออกทางวัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตรนะ นี่ต่อกรรมการนะครับนี่กอไก่กอไก่นะ นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงิน ด้านหลังจะเป็นรอยจานนะครับนี่ นะนี่เห็นไหม นี่ หลังจะเป็นรอยจานนะครับ นี่ตรงพิเศษเลยนะครับผมองค์นี้หมายเลข7นะครับผมต่อไปเป็นหมายเลข8ได้มาเหมือนกันนี่ครับผมยกคู่มาเลยนานๆเจอทีนะครับผมนี่ นะครับ นะต่อกรรมการเหมือนกันนะครับ นี่ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะ นี่ครับแม้รอยจาน นี่ นะครับองค์นี้หมายเลข8นะครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนหลวงพ่อพัดครับผมหมายเลข9ขุนแผน องค์นี้มีนาคปกด้านหลังด้วยนะครับผม นี่ นะครับ ขุนแผนหลวงพ่อพัดนะครับผมองค์นี้ นี่ด้านหลังจะมีนาคปกนะครับผมนี่ นะครับหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะ ไตรมาส100 ปีนะครับวัดห้วยด้วนนะครับผมนี่ยังไงก็ทันหลวงพ่อนะครับแบบนี้นะไตรมาส100 ปีนี่ใช่ไหมมีจีวรนะ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข9นะครับผมหมายเลข9ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข10ครับผม นี่ครับ ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข10นะครับผม นี่นะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข10ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข11องค์นี้จะเป็นเสือเนื้อเรซินหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเป็นเนื้อเรซินนะผมแจ้งไว้ก่อนนะแต่มีการจัดสร้างชัดเจนนะครับลองหาข้อมูลกันก่อนได้นะนี่อุดกิ่งดังมากเลยนะครับ นี่ ครับ นี่ เป็นเสือเนื้อเรซินหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระมีการจัดสร้างชัดเจนนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีการจัดสร้างนะเป็นเนื้อเรซินนะครับแต่จะเป็นเนื้อเรซิน นี่นะครับ นี่เสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับนี่องค์นี้หมายเลข11นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข12เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธรครับผมนี่ นะครับ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธร นะครับหมายเลข12นะครับผม นี่ นะครับ นี่นะฮะเก่าๆแบบนี้เลยองค์นี้หมายเลข12ต่อไปเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรหมายเลข13ครับผม นี่เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรด้านหลังจะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม นี่นะครับ นี่นะครับหมายเลข13ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมหมายเลข14ครับผม นี่ครับ นี่เป็นนาคปก หลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลข14นะครับผมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้หมายเลข14ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมหมายเลข15ครับผม ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนี่ปี2538นะครับ นี่เป็นปี38นะหมายเลข15นะครับผมนี่ นะครับเป็นปี2538พร้อมเลี่ยมวินเทจมาแบบนี้เลยนี่ นะครับองค์นี้หมายเลข15ต่อไปเป็นพระ25ศตวรรษหมายเลข16ครับผม นี่ เป็นพระ25ศตวรรษ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข16นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหมายเลข17จะเป็นทางหลวงปู่คำบุนะวัดกุดชมพูนะครับผม นี่เป็นเสมาเซียนโตหลวงปู่ทวด ของวัดหลวงปู่คำบุนะครับนี่ หลวงปู่คำบุเลขโค้ด395นะครับ นี่หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับผม นี่องค์นี้หมายเลข17ต่อไปเป็นหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดหมายเลข18นะครับ นะครับด้านหลังจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะ นะครับ นี่องค์นี้หมายเลข18ต่อไปเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมหมายเลข19ครับผมนี่ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม นะครับ หมายเลข19นี่ครับองค์นี้หมายเลข19ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดหมายเลขที่20ครับผม นี่เป็นเหรียญพ่อจาดหมายเลขที่20นะครับเหรียญนี้หมายเลขที่20ต่อไปเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณหมายเลขที่21ครับผม เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณ นะครับ หมายเลขที่21ครับผม นะครับหมายเลขที่21ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดหมายเลขที่22นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่22ครับผมนี่หมายเลขที่22ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรครับผมหมายเลขที่23นี่มีตะกรุด2ดอกนะครับนี่ แล้วก็ด้านบนอีก1ดอกรวมเป็น3ดอกนะครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่23ต่อไปเป็นเสือนเรสิ้นแต่องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานครับผมหมายเลขที่24นี่ องค์นี้จะเป็นพ่อปานนะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ หมายเลขที่24นะครับองค์นี้ก็อุดกิ่งนะครับนี่ นะครับหมายเลขที่24ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหมายเลขที่25หลังเตารีดตอก05นี่ นะครับ หมายเลขที่25หลังเตารีดตอก05นะครับ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่25ต่อไปเป็นเหรียญพ่อสูตรวัดกาหลงหมายเลขที่26ครับผม นะครับ เหรียญพ่อสุดวัดกาหลงหมายเลขที่ 26 นะครับในองค์นี้หมายเลขที่ 26 ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดสระปทุมนะครับ พิจิตรนะนี่ออกวัดสระปทุมปี 61 นะครับนี่ นะครับ หมายเลขที่ 27 นะรุ่นระฆังนะครับนี่รุ่นระฆังออกวัดสระปทุม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอำเภอโพประทับช้างนะพี่นะนี่จังหวัด61จังหวัดพิจิตรพศ61นี่วสทนะวัดสระปทุมนะครับผมนี่เป็นรูปหล่อพ่อเงินสวยๆแบบนี้เลยหมายเลขที่ 27 ต่อไปเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหมายเลขที่ 28นะครับเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราช นะครับ นี่ หมายเลขที่ 28ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 29 จะเป็นล็อกเก็ตครูบาอินตานะพี่นะนี่ เป็นล็อกเก็ตครูบาอินตานี่ ครับ วัดห้วยไซนะพี่นะนี่ลำพูนนะครับ นี่นะครับองค์นี้หมายเลขที่ 29 ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่างั่งหรือเปล่านะผมได้มาแบบเนี้ย นานๆผมจะเอามาทีนะไม่แปลกจริงๆ <laughs> นี่เป็นหล่อเก่าๆแบบเนี้ยหล่อโบราณแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเก่าๆจริงครับผมเนี่ย เห็นไหม เก่าๆแบบเนี้ยองค์นี้รายการที่ 30เห็นเก่าดีครับผม เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะพี่นะ เนี่ย เก่าดีนะครับผมนี่องค์นี้รายการที่ 30นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ นะครับรายการที่ 30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ